วีลคัมแบ克ทูมายยูทูบชานนอลเดอะ225เชฟโรเลตคอเวเตซาร์1อีสต์วันออฟเดอะมอสต์ไฮลี่แอนติซิเพตต์อเมริกันซูเปอร์คาร์คอมบิเนชันบริเทคกิ้งดีไซน์แอดวานซ์เอนจิเนียริงแอนด์เรคคอร์ดเบรกกิ้งเพอร์ฟอร์แมนซ์ในเอแพคเกจแดนเรเดฟีนวอตเอคอเวเตแคนดี้ฟรอมเดอะโมเมนต์ยูเซสไอออนอิทเดอะแอคทีเรียมเเอ็กเอเบิลสเตตเมนต์เดอะคาร์ซิตี้โลว์แอนด์ไววิดแอนด์แอคเซสซีฟสแตนด์แดนเอมฟัสซิสอีเทร็กเรดดี้คาแรคเตอร์แอดเดอะฟรอน เดอร์ชาร์ปแอโรดินามิกไลน์,ลัดแอร์อินเทกซ์,แอนด์คาร์บอนไฟเบอร์เอลิเมนต์อิมโปร์ฟแอร์พลาวแอนด์คูล링,วายเดอร์สคาลเทสฮูดวิดเอเวอร์ไรส์,เซนเตอร์เซคชันหินแอดเดอร์พาวเวอร์อันด์เน็ต,เดอร์เฮดไลท์อาร์สลิดแอนด์โมเดิร์ล,ยูสซิ่งเดอร์เลดเทสเล็ดเทคโนโลยีทูกีฟเดอร์ซัตอาร์หนึ่งแอนด์อันมิสเตอร์เคเบิลซิทเนเจอร์โบดเดอร์แอนด์ไนท์,แฝงเดอร์ไซด์,เดอร์มัสกูล่าเฟนเดอร์,ดีฟไซเคิร์ด, The h a k e เก r b o n Fiber Wing q u วิง x h ร u s เ Outlet, and Diffuser are not just for show They play a critical role in providing stability and downforce at high speed stepping inside the 2025 ZR1, the Cabin Blend s l u น u r y with performance focused design the driver centric cockpit is built around precision and control premium material like leather alcantara and carbon fiber trim elevate the interior วายเดอร์แฟลตบอทอมสตีริงบิลวิดอินทิเกรตต์คอนโทรลเมคอิดอีซี่ทูแอคเซสไรฟวิ่งฟังชันเดอร์ซีด์อาร์ดิพลีบโอลสเตอร์ออฟเฟอริงบอดคอม포ตฟอร์ลอมไรฟ์แอนด์เฟิร์มซัพพอร์ตดูริงแอคเรทีฟคอร์เนริงแอดวานซ์ดิจิทัลดิสเพลย์ริเพลซทรานดิชชันแนลเกตพรีวิ่งเรียลไทม์เพอร์ฟอร์แมนต์ดาต้าคัลสตอมิซับเบิลเลเยอัลส์แอนด์อินทูอิทีฟเนวิเกชันเดอร์อินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มซัพพอร์ตเดอร์เลตทส์คอน Android Auto และ Premium Sound System ฟอนเดิลส์โมเมนต์เมื่อคุณต้องการเพลงแทนเสียงเครื่องยนต์แม้จะมุ่งเน้นในด้านความเร็วแต่ SR1 ยังคงให้ระดับของปรับแต่งและความใช้งานในทุกวันที่ทำให้มันโดดเด่นในหมู่รถซูเปอร์คาร์ที่แปลกใหม่การแสดงออกของ2025 Corvette SR1 True-Li ภายใต้ฝากระโปรงเป็นเทอร์ไวน์เทอร์โบชาร์จ5.5ลิตร V8 เครื่องยนต์ที่ผลิตเอาต์พุตที่น่าทึ่งที่คาดว่าจะเกิน850แรงม้า ดีสิมเอนส์พลังงานถูกส่งถึงดิ่วหลังผ่านระบบเกียร์อัลตร้าที่รับประกันการขับเคลื่อนที่รวดเร็วเรือธันต์ขับเคลื่อนจรวดจากศูนย์ถึง60ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียง3เซตตันพัฒนาขึ้นบนพาวเวอร์ซัมของโลกที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ความเร็วสูงสุดคาดว่าจะสามารถขับเคลื่อนได้ถึง200ไมล์ต่อชั่วโมงทำให้เป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ชีฟโรเลตยังติดตั้งระบบกันสะเทือนที่ทันสมัยและเบรกคาร์บอนซิรามิก and active aerodynamic, allowing the car to handle with incredible precision whether on the road or the racetrack. the sound of the V8 combined with turbo whistle and exhaust crackle er c r e a t e a thrilling driving experience that will excite any enthusiast. when it comes to pricing, the 2025 Corvette ZR1 is expected to start around 150,000ด depending on trim and option Why this is a premium price compared to the standard Corvette? It is still significantly more affordable than many European rivals offering similar level of performance. This balance of extreme power, cutting-edge technology, and attainable pricing make the ZR1 one of the best value s u p e r c a r on the market. For d r i v e r who want the thrill of a hypercar without spending m i l l i o n the ZR1 provides an irresistible option. มันไม่ใช่แค่การสืบทอดของมรดกของอดีตแต่ยังสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกด้วยพร้อมพิสูจน์อีกครั้งว่าชาวอเมริกันด้านวิศวกรรมสามารถแข่งขันได้ดีที่สุดในโลก